สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ตอนนี้กำลังเซาะร่อง ผม
เดี๋ยวเสียงเข้าเด้อ
ฮะ ไม่เข้าหรอก มันได้ยินแต่บึ้ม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  เข้าเดี๋ยวก็รู้เอง ครั้งแรกนะ FC ที่ เห็น การเขาเรียกอะไรเส้นผมบ่อยอ่ะ ทำเส้น
เซาะร่อง
เซาะร่องเซาะร่อง เซาะร่องเหมือนร่องมะม่วง นี่เซาะร่องผม นี่ เนี่ยไทยอุดรจะมีผม จะเลี้ยงยาวอีกรอบ แต่ข้างหน้า หาร้าน ที่ตัดได้แล้ว นี่ หลังคาใหม่ไทยอุดรเบาหัวบ่ไอ้ จะเบาหัวบ่ <laughs> นั่งหลับ มันดูไปดูมาก็เหมือนไอ้นี่นะเฮียเนาะ ไอ้หนังเรื่องแม่นาคพระโขนง <laughs> ตรงนั้นนะ ที่แบะออกข้างๆเอาว่าไอ้ ฮะ สั้นดีดิ เบาว่า ไม่มีสัญญาณตอบรับ จะกลมก็บ่กลมจะแบนก็บ่แบนหัวเนี่ยเนาะเฮียเนาะ
หัวเขาเป็นคนหัวตัดยากนะ
ฮะ
เป็นคนผมตัดเป็นคนตัดยากนะ
เนาะ
หัวเขาอ่ะ
หัวเป็นยังไงนะ
เห็นไหมล่ะหัวเขานะ
เป็นยังไง
มันขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม
มันเป็นคลื่น
เป็นคนหัวตัดยาก
อ๋อเป็นคนหัวที่ตัดผมยาก
เพราะว่า
หัวมันขึ้นขึ้นลงลง
มันขึ้นขึ้นลงลง
เราก็เพิ่งรู้นะว่าหัวพี่เพชรเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงเนาะมันจะกลมก็มันจะไม่กลมมันจะแบนมันก็ไม่แบนมันเป็นคลื่น มันก็เลยยาก แต่การตัดผมและปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือผมอยากโศก
ท่านผมก็อยากโศกอีก
ผมไม่อยากโศกอีกก็เลยไม่รู้จะเป็นทรงอะไรนี่แต่เขาที่ตั้งใจไว้เขาจะทำทรงนี้ FC ไว้ผมนี่ นี่แล้วเขาก็จะมัดจุก มันจะเป็นเมื่อไหร่
เห็น
เอ็น
เป็น <laughs> คอยดูนะอ่ะ อยากได้ทรงนี้เอา
อยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็จับเซตเอาตรงนี้ให้มันเห็นร่องชัด
ประมาณ ไหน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 ขอดูร่องหน่อยสิ ร่องเจ้าเนี่ย
ดูร่อง
นี่ร่อง
เพราะว่าข้างบนแบนข้างบนแบน
ข้างบนแบน
ข้างบนแบนตรงนี้ทุยตรงนี้ลง
เอา
ก็ลง
หัวอะไรของเจ้าเนี่ยข้างบนแบนตรงนี้ทุย ตรงนี้อะไรนะ
ตรงนี้ ลงไงเป็นแอ่งไง
เป็นแอ่งกระทะ
เป็นแอ่งกระทะไง
โอ้ยหัวเนาะหัวโอ้ยทำไมไม่ปั้นให้ดีๆเนาะหัวเนี่ยเนาะ เทวดานะเฮียเนาะเขาปั้นมาไม่เหมือนกันหรอกเนาะหัวหนูเนี่ยแบนอย่างเดียวเฮีย แบนอย่างเดียว ไม่กลม มันก็เลยยาก ในการทำ ผมเข้าหู สบายหัวดีป่ะ
เบา
เบา คันนี้ได้ร้านถูกใจแล้วเนาะไอ้เนาะ หาละเฮียมาอยู่นี่2 ปีเพิ่งเจอร้านตัดผมที่ตัด <laughs> โอเค
ไปตัดที่ไหนแต่ก่อน
นู่น
ตัดไปเรื่อย
ตัดไปเรื่อย
เจอร้านไหนก็จอดตัด
เจอร้านไหนก็ตัดไม่มีร้านประจำแล้วก็ไม่เคยจะถูกใจเขา สักร้านหนึ่งเพราะผมเขาหัวเขาเป็นอย่างนี้ไง
อืม
สาม step เนาะเฮียเนาะ
ครับเป็นคนค่อนข้างหัวตัดยากนะ
หัวตัดยากเขาเรียกว่าผมตัดยากนี่มีช่อร่องนี่ ซ้อร่องตรงหัวนี่ เห็นบ่ ซ้อร่องแล้ว
แล้วปัดตรงนี้นะปัดขึ้นไปอย่างนี้นะโอเคมันจะได้เป็น
ปัดขึ้นไปอย่างนี้นะจำไว้
ครับโอเค
นี่ ดีปะ
เจ้า
เจ๋ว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 ชอบใจเจ๋วเจ๋ว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ให้เฮียกันคิ้วออกเฮียกันคิ้วออกให้หน่อยดิ
ไม่ใครเขากันคิ้วล่ะ
มันเอ้าเช้ามาก็เลยใส่จีวรพระเนาะเฮียเนาะ
ไม่ต้องกันหรอก
ไม่เอาหรอกไม่มันแต่งมันหน่อยเฮียมันรกไง
ไม่ต้องปล่อยไว้อย่างนั้น
เอางั้นเลยบ่ ถามเฮียที่แต่งดีไหม
ไม่ได้หนานะคิ้ว
มัน
ไม่ได้จัดว่าหนา
ไม่ได้ตัดว่าหนา
ต้องเป็นธรรมชาตินะเฮียนะ
ใช่
มันต้องเป็น
เขาไม่ได้หนาขนาดนั้นคนที่หนาหนาเยอะยาวด้วยก็ต้องแต่ง มันย้อยลงมา
มันย้อยลงมา
อันนี้เขาธรรมดา
นี่เขาธรรมชาติแก่แล้วคิ้วเขาขาวหมดแล้ว
ใช่
ฮะถูกใจเขาละคันนี้เขาจะมาหาเฮียบ่อย นะ
เรียบร้อยครับ
อ่ะแจกตังค์
ร้านฮะอ้าวเฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นงั้นล่ะโอ้ยสบายแล้วบอกจ่ายตังค์ไหนไหนไหนลองเสยให้ดูหน่อยดิ
นี่เฮียเขาจัดทรงไว้ให้แล้ว
ครับตัดตรงนั้นแหละ
โอ้ย โอ้ยหลอกค่ะเอ้ย เอาจบคลิปให้หน่อยเร็ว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 จ่ายตังค์
ไปแล้ว หลังคาใหม่ไทยอุดรเด้อ
โอเค ขอบคุณเฮียเด้อครับเจ้าบาทเนี่ย
70 บาทครับ
ฮะเฮียคิดผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด
70 บาท ไอ้ ทำไมมันถูกขนาดนั้นล่ะร้านที่ไอ้ไปตัดอะ
ตัดอีกรอบนี้ได้เป็น140นะเฮียเนาะ
ฮะ ไม่ร้านที่พาพี่เพชรไปตัดวันนั้นน่ะเฮียมัน เขา เอาหลายเด้
เอาเท่าไหร่
เอาทอน 20 พอ ให้ค่าเอ็มขวดหนึ่ง ดีบ่อ้าย เออ
ให้ค่าร่อง ให้ค่าร่อง
ให้ค่าร่อง
โอเคครับ ขอบคุณ
ให้ค่าร่อง ขอบคุณครับ เป็นไงล่ะนี่ เฮียโทษเด้อ ขอดูเครื่องมือหน่อย
เครื่องมือไฮเทคมาก ไม่ต้องใช้สาย
สารพัดสารเพเครื่องมือ ปาดแล้ว ไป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 
เดี๋ยวมันจะมืดนะครับ
ไป เดี๋ยวเรามาอีกเด้อเฮียเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย ไทยอุดร